chapter ที่สาม
By my watch, you're down to a quarter tank.
เอ้ย ฉันดู เวลาคาดว่าออกซิเจนของนายเหลือน้อย แล้วนายจะขึ้นมาก่อน
I'll be fine.
ไหม
Can't be far.
ฉันโอเค ดี มันคงอยู่อีกไม่ไกล
If you don't find it soon, I'm calling it.
ถ้ายังหาไม่เจอ ฉันจะติดต่อกลับมาอีก ฉันต้องหาเจอแน่ก็ได้ เอาครับ เราลองมาลุ้นกันนะครับว่า chapter ที่สาม เนทของเรากำลังทำงานอะไรแล้วก็จะหาอะไรตามที่เจมสันต้องการนะครับ แล้วก็ลอดรูลงมาครับ อ๋อ เจอ เจอสมบัติอะไรก็ไม่รู้นะฮะ อันนี้จะเก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้นะครับ คล้ายๆว่าเป็น achievement ของตัวเกม ที่ผมสงสัยนะฮะว่านี่เป็นแม่น้ำหรือว่าเป็นทะเลนะฮะ เอาครับลอดรูในถ้ำมาฮะ อ่าอะไรแวบๆ อ๋อเป็นสมบัติชิ้นเล็กๆครับ เป็นปลานีโม่ครับ แล้วผมสงสัยนะฮะว่าสมบัติที่เรากำลังตามหาคืออะไร แล้วเป็นอยู่ตรงไหน
Hey, I got something here.
อ่าฉันเจออะไรบางอย่างด้วย อะไร
Rust.
ไม่เป็นสนิม สีตรงกันน่าจะกระแทกกับก้อนหินแล้วหลุดออกก่อนที่จะตกลงมา
Maybe rocks Sorry.
นายพูดอะไร
It looks like a piece of our wreck.
โทษที
Must be close by.
ชิ้นส่วนมันคล้ายกับที่พวกเราตามหา
Teasing me.
นายอำฉันเล่นหรือเปล่าเดรกล้อเล่นแน่ๆ เอาครับ ก็เจอชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆแล้วนะฮะ ทีนี้เราเจออะไรเข้า
There you are.
อ่าอยู่ตรงนี้เอง
I found it.
ฉันหาเจอแล้ว เยี่ยมเลย แล้วสภาพเป็นไง
Intact.
มีรอยบุบแต่ไม่เสียหาย ผมว่ามันเสียหายนะฮะ แล้วก็เสียหายพอใช้ด้วย เอาไง ดี
All right, I can see the cargo.
ฉันเห็น สินค้าที่บรรทุก
Just like most of the crates in here.
มามีลังไม้หลายลังเลย
Accurate count.
นับได้ไหมว่ามีเท่าไหร่
Stand by.
ฉันจะเข้าไปข้างในนั่นดู เตรียมพร้อมละกัน เนทบอกว่าจะเข้าไปดูในตู้คอนเทนเนอร์นี้นะคะ เอาครับ อุ๊ยสภาพรถนะฮะ
Well, the axles are in good shape.
เผารถยังสภาพดี
Say we use that to lift the whole thing.
ฉันคิดว่ายกขึ้นไปได้ทั้งคันละ
Sounds like a plan.
งั้นตามนี้เลย ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าจะใช้วิธีอะไรในการพาไอ้เจ้ารถบรรทุกอันนี้ขึ้นไป แล้วก็ไม่รู้นะฮะว่าจะรองรับน้ำหนักนี้ได้ไหม
All right, here we go.
งั้นเริ่มเลย อึฟ น่าจะแข็งนะฮะ เพราะว่าการเคลื่อนไหวใต้แม่น้ำนี่น่าจะหนักมาก ได้แล้ว
Whoa. Morning, fellas.
อรุณสวัสดิ์เพื่อน <laughs> เป็นคน อารมณ์ดีนะฮะ
Looks like a lot of it's still strapped in.
ดูเหมือนว่าสายรัดรางไม้จำนวนมากจะหลุดออก
See, we got one, two,
อ๋อที่เห็นก็หนึ่ง สอง แล้ว ก็สาม
Okay, by my count, we're shy two crates.
โอเค น่าจะหล่นไปสองลัง เดี๋ยวจะลองหาดูแถวนี้
How about you come up first fresh tank?
เดี๋ยวก่อน ขึ้นมาข้างบนก่อนแล้วเปลี่ยนถังออกซิเจนก่อนดีไหม
Uh, crate's gotta be nearby.
ลังไม้อยู่แถวๆนี้ ฉันเจอแล้ว มึงเจอตรงไหนครับ มึงบอกกูด้วย อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ
Ha! Found one.
ฉันเจอแล้ว อึฟ สามเหลี่ยมครับ โอ้โห มันติดกับตู้คอนเทนเนอร์นะฮะ
Crap. Crate's pinned beneath the trailer.
บ้าจริงมันติดอยู่ใต้รถบรรทุกสินค้า
Secure the other crate first.
มัดลังอื่นๆให้แน่นก่อน เดี๋ยวพวกเราจะยกบรรทุก ขึ้นขึ้น
Uh, you see, that's why I get paid the big bucks.
ไปเอง เข้าใจแล้วว่าทำไมนายถึงได้จ่ายเงินเป็นจำนวนมาก ใช่ เอาครับ แล้วก็เราต้องตามหาลังไม้อีก
Crate wouldn't have drifted this far.
ฉันคิดว่ามันคงหล่นไปไม่ไกลจากนี่หรอกนะ แล้วไอ้ที่ไม่ไกล มันอยู่ตรงไหน นี่คือสิ่งที่ fern flywide เกลียดนะครับ กับการที่เกม Uncharted ไม่มีแผนที่ให้ให้ดู เราก็ต้องมางมเข็มหากันเอาเองนะฮะ ผมไม่ชอบเลยนะครับ แล้วก็
Crate's probably closer to
มันน่าจะอยู่ใกล้ๆกับรถบรรทุกนะอ๋อใช่ฮะ เฮ้ย นั่นอะไร อ๋อ
Found the other crate.
เจอแล้วอีกหนึ่งลัง
Down, one to go.
อีกแค่ลังเดียวเราจะได้ขึ้นไป
Secure it in the trailer. We're nearly at
ดูแลลังไม้ให้ดีๆล่ะ พวก เราใกล้จะถึงตำแหน่งที่นายอยู่แล้ว
All right, see you soon.
ได้ แล้วเจอกันโอ้ยหนักนะฮะ หนักหรือเบาฮะ เพราะว่าตามกฎของฟิสิกส์ การลอยในน้ำนี่ของจะลอยน้ำแล้วเบาลงนะฮะ แล้วมวลแม่น้ำก็หนาระดับนี้
All right, that's one crate secure.
โอเค
Good timing.
ได้เวลาได้มาแล้วอีกหนึ่งลัง
We're right on its way down.
ได้เวลาแล้ว พวกเราอยู่ตำแหน่งเดียวกับนายแล้ว เดี๋ยวจะหย่อนสลิงลงไป เอาครับ เตรียมการพร้อมหมดแล้วนะฮะ เราลองมาลุ้นกันนะครับ หย่อนลงมาแล้ว โอ้โห จัดเต็มมากๆเลยฮะ ที่ผมอยากรู้นะฮะว่าลงทุนมาเท่าไหร่
In position.
อยู่ในตำแหน่งโอเคแล้ว เกี่ยวตะขอที่รถบรรทุก พวกเราจะยกขึ้นไป เอาครับ แล้วสายเคเบิลอยู่ตรงไหนฮะ เดี๋ยวขอหาก่อน เดี๋ยว fern flywide ขอหาสมบัติชิ้นอื่นๆก่อนนะฮะว่ามีอะไรซ่อนอยู่บ้างนะครับ อาซ่อนอยู่ใต้หญ้าแถวๆนี้ไหม ก็ไม่แน่ใจ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรน่าจะไปเอาสายเคเบิลดีกว่านะฮะ แล้วนี่ fern flywide กำลังว่ายหาหาอะไรครับ โอ้ เดี๋ยวขอเช็คตู้คอนเทนเนอร์อีกรอบหนึ่งนะฮะว่าเรียบร้อยไหม อ๋อ นี่ครับสัญลักษณ์ขึ้นมาแล้ว กดสามเหลี่ยม แล้วก็ดึงสายเคเบิลฉันได้แล้ว
Looping it around one of the axles.
เดี๋ยวจะพันรอบเพลารถ น่าจะไปได้สวย แน่นอน นี่โชว์การม้วนตีลังกาฮะ แล้วเอาสายเคเบิลมาพันรอบ รอบตัวเพลารถนะฮะ อ๋อ ก็คือบังคับอนาล็อกซ้ายวนไปเรื่อยๆนะฮะ เมื่อเราได้โอเคแล้วก็กดสามเหลี่ยมล็อกไว้เลย อ๋อ เสร็จไปหนึ่ง โอเค เช็คถังออกซิเจนของนายด้วย มันยังโอเคอยู่ อ่า เอามาสายที่สองครับ ดึงดึงหน่อย แล้วก็หาเพลารถอีก อีกด้านหนึ่ง อ่า เจอแล้ว แล้วก็มาพันรอบตัวเพลารถอีก อีกอันหนึ่ง เฟอร์ฟาวายขอพันหลายๆรอบแล้วกันนะฮะ เอาเฮ้ย ว่ายน้ำติด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เอาเริ่มงงแล้วครับ ติดกับมุมกล้อง ช่างหัวมันนะครับ เสร็จไปอีกสอง โอเค พันรถบรรทุกนั่นแล้ว เตรียมตัวได้เลย ตกลง เดี๋ยวพวกเราจะยกแล้วนะ โอเคครับ ในระหว่างที่รอเจมสัน ยกรถบรรทุกนี้ขึ้นไป เฟอร์ฟาวายก็ขอว่ายน้ำเล่นๆก่อน ขอดูอีกครั้งนะฮะว่า บรรทุกสินค้าเรียบร้อยไหม ไม่มีอะไรแล้ว ก็
Ready when you are.
<laughs> ถ้านายพร้อมเมื่อไหร่ยกขึ้นไปเลย อ่า ยกขึ้นมาแล้วนะฮะ
Okay. That enough?
แค่นี้พอไหม
Just don't drop it
เหลือเหลือเฟือเลย อย่ารีบปล่อยมาล่ะ ฉันยังอยู่ ฉันไม่รับปากนะพวก <laughs> โอเค ได้มาแล้วอีกหนึ่งรัง เดี๋ยวจะนำไปมัดรวมกัน มีการแซวกันนะฮะ <laughs> กวนตีนจริงๆนะฮะ เจมสัน นี่ครับก็ได้จิ๊กซอว์ชิ้นที่หายไป
Come on, come on.
อยู่ตรงนี้นะพวก
There you go.
ทั้งหมดเรียบร้อยไหม อ๋อ ยังครับ ต้องกดสามเหลี่ยมก่อน เพื่อที่จะรัดสินค้าให้แน่น อึฟ โอเคครับ อะไรฮะเสียงนี้ <laughs> ผมกลัวนะครับ อย่ามีอะไรตกใส่หัวนะ น่าจะครบหมดแล้วนะฮะ
All cargo present and accounted for.
ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
And with five minutes of oxygen to spare.
ออกซิเจนอยู่ได้อีกห้านาที อะไรนะ เดี๋ยวนายจะแฮงก์ได้นะ ถ้านายยังหาสมบัติชิ้นอื่นๆอยู่
<laughs> I'm good.
<laughs> ฉันสบายดี จะไปกันหรือ ยัง
Love one.
ต้องการอยู่พอดี นายอยู่ที่สลิงนะ ฉันจัดการเอง แม นเนตฮะ
Okay, I'm in position. Get me out of here, will you?
โอเค ฉันประจำตำแหน่งแล้ว ดึงขึ้นไปเลย จัดไปตามนั้น ขึ้นไปเลย มีการโชว์เทพนะฮะ บอกว่ายังดำน้ำได้เหลือแหละ ออกซิเจนเหลือ ห้า นาทีตายโหงนะครับ โอ้โห ดูดีจริง นายเป็นไงบ้าง
Feeling better now that I'm out of the river.
โอ้ ก็ดีขึ้นกว่าเดิมเลยตั้งแต่ขึ้น มาจากแม่น้ำ
Been stinking of fish for a week.
ฉันแทบจะเป็นปลาเน่าตั้งหนึ่งสัปดาห์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
Hanging.
ก็ได้ พวกเรา ก็กำลังห้อยอยู่นี่แหละ เอ้ย ว่าไงพวก มีการแซวกันนะฮะ โอ้ แต่ชอบมากเลยนะครับ ทัศนียภาพนี่สวยแบบ โคตรพ่อโคตรแม่ไม่รู้สรรสร้างยังไงเลยนะฮะ สำหรับค่าย Naughty Dog เอาครับ ค่อยๆ หย่อนลงมาตามลำดับครับ โอ้โห ชอบครับ โอ้ ดูฉากแม่น้ำข้างหลังนะฮะ fern flywide แทบกรี๊ดเลยฮะ อื้อหือ แม่ง ภูมิใจจริงๆนะฮะ ที่ได้เล่นเกมนี้ อ่า ถอดอุปกรณ์ออกมาครับ เอาครับ <laughs> เราจะเจออะไร ยินดีที่นายกลับมานะเด รกใช่
Good to be back.
ดีมากที่ได้กลับมาอีก โยนอุปกรณ์ลงมาเลย เอาไป
Thanks.
ขอบใจ อู้
Whoa.
ถังออกซิเจนเหลือน้อยเลย
I'm just making your job easier, right?
ฉันทำให้ งานของพวกนายง่ายขึ้นไหมล่ะ เดรก พูดตามตรงนะ ไม่ใช่การดำน้ำที่ช้าที่สุดเท่าที่พวกเราเคยเห็น
Hold on, is that a compliment?
นี่มึงชมหรือ เปล่า
I'm stunned.
ฉันนี่แทบจะเป็นลม เป็นลมเพราะกลิ่นตัวนายแน่ๆ <laughs> มีการแซวนะฮะ
I don't know, man. I kind of like it.
ฉันไม่เคยรู้เลย ฉันชักจะชอบพวกนาย
Reminds me of your mom.
มันทำให้ฉันคิดถึงแม่ของนายเลย สยิวกิ้วเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ ฉันต้องการลายเซ็นของนายตอนนี้ ฉันจะไปบอกกับแม่นายตามที่นายพูด
Computers.
Government's like ten years behind the rest of the
นี่เป็นของรัฐบาลมามากกว่าสิบปีล้าหลังกว่าประเทศอื่นๆอีก
Let's wrap this up. My hero.
ว่าไงพ่อพระเอกของเรา
Let's go see what you
ตามมา ไปดูกันว่า นายเอาอะไรมาให้พวกเราบ้าง
Someone else be point man.
เดี๋ยวนะ แล้วนายให้ใครมา
Oh, no thanks.
เป็นตัวแทนเจรจาคราวหน้า นายได้พักแล้วนะ ไม่ละ ขอบใจละ ฉันจะมาดำน้ำที่ออฟฟิศในวันอื่นอีก อ๋อ ก็เขาพูดประมาณนี้นะครับ ไอข้อความที่สนทนากันเมื่อตะกี้ บางทีแปลไม่ทันจริงๆครับ แต่สรุปประมาณเมื่อกี้ อ่า แล้วก็เจอสมบัติอีกแล้วครับ สมบัติที่ไม่เกี่ยวอะไรเลยกับเกม
Let's see here now.
อ่า มาดูซิว่าเราได้อะไร สนใจเป็นเกียรติที่จะทำไหม อันนี้คือเชื้อเชิญให้เรางัดสินค้านะครับ พูดง่ายๆ มึงขี้เกียจนี่เอง
Yeah, sure.
ก็ได้ ขอบใจ อุ๊ฟ นี่ครับ งัดเหล็กเลยครับ เหมือนงัด งัดยาบ้า งัดปืนเถื่อนเลยฮะ
Wow.
ว้าว
Look at that.
ดูนี่สิ
You struck copper.
พวกเราขุดได้แล้วลวดทองแดง
You know, you'd be surprised how much this stuff is worth.
นาย ต้องประหลาดใจเจ้าวัตถุชิ้น นี้มีราคามาก
Clients paying good money for the full coverage.
แค่ไหน ลูกค้าจ่ายให้ดีมากสำหรับ
Sure you don't just melt it down and make some pennies?
งานนี้เลย นายแน่ใจนะไม่ต้องหลอมเจ้าสิ่งนี้เพื่อทำเงินได้หลายตังค์
Rounds on me.
เอาหน้ามา ฉลองกันเถอะ
Bar hopping with you guys?
กับฉันนะไปเมาต่อ
<laughs> No, no, no. Not unless there's hazard pay.
รายที่ ไม่ไม่ไม่ถ้าที่นั่นจ่ายค่าประกัน
It's all the same to you.
ความเสี่ยงให้
I think I'm just gonna
ถ้ามันเหมือนกับงานของนาย ฉันคิดว่าฉันกลับไปนอนดีกว่า
Rain check, though?
เลื่อนไปก่อนดีไหม
All right, suit yourself.
ก็ได้
Hey,
แล้วแต่นายแล้ว กัน
good work today.
วันนี้ทำได้ดีมากนะพวก
Thanks.
ขอบใจ เอาครับ <laughs> เนทเป็นไรฮะไม่ไปกับเพื่อน เอาครับ แล้วก็ภาพก็ตัดมาที่วันใหม่ครับ แล้วก็อยู่ออฟฟิศใคร ออฟฟิศเนทหรือเปล่า แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนเสื้อมาอย่างดีเลยครับ
Hey, hey, Nate.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนท
Hold on. Hey, what are you doing here?
นายมาทำอะไรเนี่ย
Got a present for you.
ฉันมีข้อเสนอมาให้นาย
Present?
ข้อเสนออะไร
What's this?
อะไรเนี่ย
Got some news from my contact about that wreck off
ฉันได้ข่าว มาจากคนรู้จักของฉันเกี่ยวกับเรือล่มแถวมาเลเซีย
Oh, no.
ไม่นะ
Uh, the ship's intact.
เรือไม่เสียหายมาก
Hmm?
จริงสิ
Cargo's right for the picking.
สินค้าที่บรรทุกสุกเต็ม
You are a persistent buck.
ที่เหมาะแก่การเก็บเกี่ยว
Mm-hmm.
นายพยายามเจ้าสิ่งนี้มากฉันยกให้
All the money came through for equipment, so we are all set.
นายเงินทั้งหมดสำหรับค่าอุปกรณ์พวก เราเตรียมพร้อมหมด
Except, uh,
แล้วเว้นแต่
my best guy.
เพื่อนที่ดีที่สุดของ
The guy I trust with the job, the only one, he,
ฉัน ที่ฉันไว้วางใจสำหรับ งานนี้แต่เพียงคนเดียวเกิด
he's got cold feet.
กลัวขึ้นมา
My feet were never warm to begin with.
ฉันก็กลัวบ้าง
Tell me, this contact of yours?
บอกมาว่าที่นายติดต่อกับคนรู้จักมี
You get the permits?
ใบอนุญาต
No, no
ไหม
permits. Can't no one get the damn permits.
ไม่ไม่มี
Of course not.
ไม่มีใครมีไม่แน่ใจแล้วนะ
But Nate, don't you see that works in our favor? No permits
เนททำไมไม่เห็นด้วยกับความปรารถนาดีของฉันในงานนี้
means no competition. The ship is ours.
ไม่มีใบอนุญาตแปลว่าเรือนั้นเป็นของเรา
No permits means no go.
ไม่มีใบอนุญาตแปลว่าห้ามไป
Nate, this is retirement money
เนท นี่เป็นเงินเกษียณนะ
for the both of us, okay?
สำหรับพวก เราสองคน
I don't know about you, but I don't even want to salvage when I'm sixty.
ฉันไม่รู้ ว่านายคิดไงแต่ฉันไม่อยากทำงานกู้เรือไปจนถึงอายุ หกสิบใช่ไหมล่ะ
Do you? Sure is prison.
ฟังให้ดี ฉันขอผ่านนะ
I have to pass. And trust me, so should you. Okay, just take it with you.
เชื่อฉัน แล้วแต่นายแล้วกันนายรับไปเถอะ
I'm not change money. Then don't hurt to sleep on it.
เป็นเรื่องตลกจากฉันโอเคไหม ไม่ต้องเก็บไปนอนคิด ล่ะได้
Say hi to Carla and the kids for me, okay?
ไหมล่ะ
All right.
ฝากทักทายคาร่าและพวกเด็กๆด้วยละ กัน
No pressure, Nate.
อย่า กดดันล่ะเนท
Think about it.
ฉันกำลังคิดเรื่องนี้อยู่นะ มึงให้เขา มึงมาบอกอีกว่าอย่าไปเครียด <laughs> มึง หมายความว่าไง
Really did your homework on this one.
นายนี่นะ การบ้านของนายคือเจ้าสิ่งนี้สิ โอ้โห นี่มันคืออะไร ลายมือโคตรเคลียร์เลยแล้วเป็นแผนผังภาพอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็มีรูปเรือสำเภา เรือกังสวายหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะฮะ เพราะว่าเรือกังสวายไม่น่ามาล่มแถวมาเลเซียนะ
Narrow down the search area.
ถ้าตัดตัวเลือกที่ค้นหา บริเวณตรงนี้ออก
It'd make a hell of a find.
ไปก็น่าจะจำพอที่จะค้นหาได้ โอ้แต่ลายมือมึงช่วยเขียนดีๆได้ไหม นี่กูซูมแล้ว กูยังไม่เห็นอะไรเลย กูไม่เข้าใจ
Son of a bitch.
ให้ตายสิฟะ
No, no, no way.
ไม่มีทาง
You are going with the others.
นายกำลังจะได้ตัวเลือกที่เหลือนี่ แล้วก็เก็บแฟ้มอย่างดีนะฮะ เก็บไว้ที่ตู้เซฟ มันคืออะไร ก็จบ chapter ที่สามนะฮะ เดี๋ยวถ้าวันพรุ่งนี้ว่าง อาจจะอัพคลิปฟีฟ่า หรือไม่ก็อัพคลิป อันชาร์ท chapter สี่แล้วกันนะฮะ สวัสดีครับ